จ้าหมอตูนนะเจ้าทุกคน ก็ เฮียนรอบนี้ก็ได้มาช่วยพระอาจารย์เป็นพี่เลี้ยงนะเจ้า แล้วก็เมื่อจวนปี้เขามา จากอุตรดิตถ์นะคะ ปี้เขาเป็นหมออยู่ที่ ต่างประเทศนะเจ้า ลืมไปแล้วว่าอยู่ประเทศไหน ออสเตรเลียเนาะ โอเค หมอตูนเป็นปลาทองเจ้า จำความจำสั้นนะคะ แล้วก็อันอยู่ที่บ้านเฮาก็จะอยู่ บ้านสันกำแพงนะเจ้า บ้านเฮาชื่อว่าบ้านมาตาสิรินะคะยินดีต้อนรับ คือบ้านก็จะฮับนวดบนจุดสะท้อนเท้านะคะ นวดจัดกระดูกนะเจ้า แล้วก็สอนโยคะฤาษีดัดตนนะเจ้า แล้วก็สอนสมาธินะเจ้า แล้วก็สอนให้ฮักตัวเก่านะเจ้า ถ้าใครอยากจะฮักตัวเก่านักๆก็ไปบ้านเฮาได้เจ้า
สอนให้รักที่ใดล่ะ
รักคนอื่นมันต้องไปฮัก ต้องฮักตัวเก่านักๆเจ้า
อยู่ที่ใดเราบอกพิกัดไป
อยู่สันกำแพงบ้านสันกลางเจ้า อยู่หน้ารพสตบ้านมอนเจ้า ขอบคุณนักๆเจ้าทุกคน